สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับครูม่อนในห้องเรียนออนไลน์สไตล์ครูม่อนนะคะ วันนี้ครูม่อนก็จะมาชวนเด็กๆเล่นเกมจับเวลาหาผลบวกที่มีผลลัพธ์ไม่เกินสิบ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง สองบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ สองบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา หมดเวลาค่ะเฉลยสองบวกสี่เท่ากับ หกนั่นเองตอบถูกกันไหมคะ ต่อไปนะคะข้อที่สอง สามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่เด็กๆตอบได้ไหมคะคิดเลย สามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่พร้อมแล้วจับเวลา หมดเวลาค่ะเฉลย สามบวกสองเท่ากับห้านั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะหกบวกสามเท่ากับเท่าไหร่ คิดเลยค่ะคิดในใจได้เลยพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะหกบวกสามเท่ากับอะไรคะ เก่งมากค่ะ เท่ากับเก้านั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาทำข้อที่สี่กันเลยนะคะเจ็ดบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆรู้คำตอบไหมคะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเจ็ดบวกสองเท่ากับข้อ ขอไข่เก้านั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่ห้า แปดบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ แปดบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ คิดได้หรือยังคะ จับเวลา ติ๊กตักติ๊กตัก หมดเวลาแล้วค่ะแปดบวกหนึ่งเท่ากับ เก้าค่ะเย้ ข้อที่หก เก้าบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ เก้าบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยนะคะข้อนี้ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเก้าบวกหนึ่งคำตอบคือข้อ ขอไข่ค่ะสิบนะคะเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ข้อเจ็ด สี่บวกหกเท่ากับเท่าไหร่ สี่บวกหกเท่ากับเท่าไหร่พร้อมแล้วจับเวลา หมดเวลาค่ะเฉลยสี่บวกหกเท่ากับ สิบค่ะข้อกอไก่เป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ เย้ ข้อแปด ห้าบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ ห้าบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ง่ายมากๆเช่นเดียวกันจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยอะไรคะเฉลยข้อ คอควายนั่นเอง ต่อไปนะข้อที่เก้านะคะหกบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ หกบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ตอบได้ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะหกบวกสองเท่ากับข้อ ขอไข่แปดค่ะหกบวกสองเท่ากับแปดนั่นเองเก่งมาก มาทำข้อที่สิบกันเลยค่ะเด็กๆข้อที่สิบ สี่บวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ สี่บวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาสี่บวกห้าเท่ากับ เก้านั่นเองค่ะข้อคอควายเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะไหนใครตอบถูกทั้งสิบข้อบ้างยกมือขึ้นเย้ปรบมือให้หน่อยเก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูม่อนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด็กๆคนไหนที่ยังบวกเลขยังไม่เก่งยังไม่คล่องนะคะก็ให้เด็กๆกลับมาทบทวนบทเรียนเพื่อที่จะให้ บวกเลขได้คล่องยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูม่อนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ